โอ๊ยทำไมมันโง่แบบนี้วะ เช็ดรถแค่นี้ยังทำไม่ได้เรื่องเลย นี่จบปริญญาตรีมาได้ไงเนี่ย
ขอโทษนะคะผู้จัดการ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ใหม่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ยังเลอะอยู่เลย ตรงนี้ด้วยไม่เห็นเนาะ โอ๊ยแล้วเช็ดแบบนี้เมื่อไหร่มันจะสะอาดล่ะ ลูกค้ารับสิ
มาล้างรถเหรอคะ
ยืนบื้ออะไรล่ะรีบไปเอากุญแจสิ
ขอกุญแจหน่อยค่ะ
ค่อยๆนะ เทเดน เป็นไงคะหนูชอบไหม ที่นี่สงบมากเลยนะ คนก็น้อยมียามดูแลอีกต่างหาก พี่ได้ยินหนูบ่นว่าอยากได้ที่อ่านหนังสือสงบสงบไม่ใช่เหรอ
นี่พี่เช่าให้หนูเหรอ แต่ว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย ราคาต้องแพงมากแน่ๆเลย แล้วพี่เองก็เพิ่งจะได้งานนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ขอแค่หนูตั้งใจเรียนก็พอแล้ว เรื่องบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องห่วงนะ ไปเดี๋ยวพี่พาเดินดูรอบบ้าน
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมาน มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกิน
โอ้ยบอกดิบอกดิโอ้ย
มาแล้วจ้ะพี่
เฮ้ย ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย คิดว่าเงินพี่มันเสกมาแล้วไง
แต่ว่า ของที่หนูซื้อมา มันเป็นของที่ลดราคาทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวพี่ช่วยถือไปไว้หลังรถให้หน่อยดิ มันหนักมากเลยอะ
ถือเองดิ อ๋อ เดี๋ยวพี่จะไปกินเหล้ากับเพื่อนนะ แล้วก็กลับเองด้วยล่ะ ห้ามนั่งแท็กซี่มันแพงเข้าใจไหมนั่งรถเมล์
เฮ้ยแกดูผู้หญิงคนนี้ดิ น่าสงสารเนาะ
ใช่ มีผัวผัวก็ไม่รัก เนื้อตัวก็สกปรกด้วยอะ
นี่ใช่ไหม ชีวิตที่หนูต้องการน่ะ นี่คือโบนัสของพี่ อยากกินอะไรก็ไปซื้อเอานะ
อ่ะน้ำ
เฮ้ยขอบใจเว้ย
นี่บอส กูถามมึงจริงนะเว้ย มันคุ้มหรอวะที่มึงเสียสละแบบเนี้ยการงานมึงกำลังรุ่งมึงต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียวนี่นะ
ให้กูทำไงวะ ถ้ากูเลือกอนาคตใช่ป่ะกูก็ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แล้วใครจะดูแลตั๊กเล่าเดี๋ยวตั๊กเรียนจบทุกอย่างก็ดีเองแหละนะ
มึงนี่มันคลั่งรักเกินไปเลยเว้ยมึงไม่กลัวเหรอวันหนึ่งตั๊กได้ดีแล้วจะถีบหัวส่งอ่ะ
เฮ้ย ตั๊กไม่ใช่คนอย่างนั้นซะหน่อย บางคนอาจจะเห็นแก่เงินนะพอไม่มีเงินก็แยกย้ายแต่กูกับตั๊กรักกันที่ใจต่อให้ไม่มีเงินเนี่ยกูสองคนก็อยู่ด้วยกันอยู่ดี
มึงนี่ไม่อัปเดตคำคมซะเลยนะ
เฮ้ย ออเดอร์เข้าแล้วว่ะกูไปก่อนนะเว้ย
โอเค มาม่าทิ้งให้กูเลย
นี่คือโบนัสของพี่ อยากกินอะไรก็ไปซื้อเอานะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
ชานมไข่มุกของคุณลูกค้าที่สั่งได้แล้วครับ
มันเร็วไปไหม ที่เจ้าบอกเลิก
ทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ
บ่มีเจ้าแล้ว อายสิอยู่จังใด
เดี๋ยวมานะคะ
เหลือเกินเจ็บตรงที่หัวใจ
พี่บอสเดี๋ยวก่อน
ว่าไงคะ
พี่อย่าเพิ่งเข้าใจหนูผิดนะคือคนนั้นน่ะเขาเป็นรุ่นพี่ที่มอหนูแล้วที่หนูนัดมาเนี่ยเพราะว่าหนูอยากจะปรึกษาเขาเรื่องเรียนเฉยๆพี่อย่าเพิ่งคิดมากนะ
ถ้าพี่รู้ว่าหนูชอบกินน้ำปั่นร้านนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ซื้อมาฝากทุกวันเลย
งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปข้างในก่อนนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อแล้ว
จนเสี้ยวนาทีสุดท้าย ก่อนที่เธอจะปล่อยมือฉันไป เป็นของเขา อยากจะกอดเธอไว้ ต่อไปนี้คงเหลือแค่เงา
เมื่อกี้ใครอะรู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อ เพื่อนแถวบ้านอะ
ไป กินเค้กกันดีกว่า
ความเศร้าเวลาคิดถึงเธอ
เอาที่รักกลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างไปสัมภาษณ์งานที่จะไปภูเก็ตผ่านไหมเอ่ย
ผ่านละ
เย้ พี่รู้อยู่แล้วว่าหนูต้องผ่านอ่ะเพราะหนูเป็นคนเก่งไง แล้วพี่ก็วางแผนไว้แล้วนะว่าถ้าย้ายไปอยู่ภูเก็ตพี่ก็จะย้ายไปอยู่กับหนูด้วยพี่จะใช้เงินเก็บที่พี่มีทั้งหมดอ่ะไปเช่าบ้านหลังเล็กๆแล้วก็เปิดร้านอาหารตามสั่งเวลาที่หนูเลิกงานกลับมาก็จะได้มีข้าวกินไงแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลด้วยเป็นไง
พี่บอส พี่ไม่มีการมีงานอะไรที่ต้องทำแล้วเหรอ ทำไมต้องตามตูดหนูไปทุกที่เลยอะ
อ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า หนูไม่ให้พี่ไปด้วย หนูอยากไปคนเดียว และหนูก็ไม่ได้อยากมีแฟนที่เปิดร้านอาหารตามสั่ง หนูอายคน พี่เข้าใจไหม พี่รู้ใช่ไหม ว่ารักอย่างเดียวอะมันกินไม่ได้ และนี่ก็ไม่ใช่ชีวิตที่หนูต้องการ หนูอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และที่หนูมาวันนี้หนูมาเพื่อบอกลา
หนูรอพี่อยู่นี่นะ
หากวันนี้พ้นไป พรุ่งนี้คงมีแต่ฉัน ที่ยังมองรูปเก่า
นี่คือเสื้อผ้า
นั้นที่เธอถ่ายฉัน
หนูน่าจะใส่มันได้
และต้องนอนที่เดิมต่างกันแค่ไม่มีเธอข้างกัน
พี่บอส
ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ
หนูเสียใจไหม
อีกนาน
ที่ทิ้งพี่ไปวันนั้นน่ะ
เท่าไหร่
ถ้าเสียใจอ่ะ
หากดูด้วยตาก็คง
มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
หนูรีบกลับบ้านไปเถอะ ผัวหนูน่าจะรอกินข้าวอยู่
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
ขอให้โชคดีนะ
แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้น
เท
ไม่ต้องการฉันแล้ว
น เป็นไงหนูชอบไหม
คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ
และนี่ก็ไม่ใช่ชีวิตที่หนูต้องการ
เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตา
หนูอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และที่หนูมาวันนี้
ยเพราะคนที่ปลูกเอาไว้
หนูมาเพื่อบอกลา
มาทิ้ง